ให้แม่อ่าน แม่อ่านแล้วแล้ว แม่ก็ใช้คำว่า เพื่อ ปั่นเพื่อ เพิ่นกับพ่ออยู่พ่อกินของเพิ่นอยู่แม่ เพิ่นกับพ่ออยู่พ่อกินของเพิ่นอยู่ ถามว่า หาก หากตามที่ ลูกๆกำลังอ่าโพสต์และเม้น เอ้าทำทำไมอ่ะ เฮ็ดเฮ็ดหยัง คันบอกว่าเคยดูแลกันมาตั้งแต่สมัยพ่อใหญ่หลอดยังบ่ตายจ้ะ ใช่ ท่านแต่งเพลง ท่านแต่งเพลงขาย เราพอใจเราก็ซื้อ ก็เป็นเพื่อนเป็นพันธมิตร ถ้าเป็นเพื่อนเป็นพ่อเป็นพี่ ปั่นเพื่อ ท่านคือคนนอก ท่านก้าวล้ำเส้น แล้วก็แรงกับครอบครัวองค์กร อ่า อันเนี้ยแม่นกก็คุยภายในคือกันว่ากับลูกๆกับครอบครัวเรากับอาจารย์เอ ยุคนี้ยุคอาจารย์เอจักรพัฒน์บริหาร ยุคท่านบริหาร ท่านต้องเคลียร์นะ คุณต้องเคลียร์นะลูกแล้วแต่นะ เอาจริงๆน่ะ ยายนกเนี่ย เราไว้เราว่างอยู่ในกรอบ อยู่ในกรอบของตัวเองมากที่สุด ชั่วโมงนี้ที่รัก เหนื่อย เมื่อยค่ะ เอ้า เพิ่นเนี่ยมาลงทุนน้ำข้าวจากบาท เพิ่นเป็นหุ้นส่วนสบเพิ่นคือเยอะแท้ อันนี้ไม่ขำแล้วค่ะ ที่รักเรื่องที่เกิดขึ้น ตั้งแต่เมื่อคืนมาวันนี้หรือวันก่อนๆที่เริ่มแซะกันเนี่ยมันบ่ขำค่ะ บ่เป็นเรื่องขำค่ะ ในครอบครัวองค์กรเราอะแม่นกน้อยเองก็เคารพการตัดสินใจของอาจารย์เอกจักรพันธ์ เสียงอีสานคืนชีพ เพิ่นบอกว่าเพิ่นมาคืนชีพให้แล้ว จับมือกันไป แต่ในการตัดสินใจของท่าน เรื่องราว หลากหลายที่เป็นความวุ่นวายอยู่ในครอบครัวองค์กรใหญ่ๆอันนี้ด้วยความเคารพ ด้วยความเคารพค่ะทุกคน มันเป็นเรื่องหารือ หาข้อสรุป หาเรื่องหาข้อสรุป อย่าโยงแม่ อย่าโยงแม่ แม่ก็อ่านพ่อ ควรปิดตำนานได้แล้ว ปิดตำนานได้แล้ว ขาล่องขาโล
อ่า ทุกคนจำได้ไหม <laughs> ไอ้คนนั้น ไอ้หัวล้านที่มันที่มาว่าอีหลาเขานะอืม อ่า โดนแม่นกน้อยสวนแล้ว อืม บอกแล้วว่าอย่ามายุ่งกับอีหลา เป็นจังไดล่ะ <laughs> แซะเขาไปทั่ว ไปแซะทั่วทีบทั่วแดน เออ ไปอ้างว่าไปแต่งพงแต่งเพลงให้เขา จังสั่นจังซี่ แม่นกน้อยเพิ่นเว้าตรงๆเลยได้ อ่า ทำไมแม่จึงพูดข่าวนี้ขึ้นมา เพราะว่า แม่อยากให้ทุกคนมองเห็นว่า คนคิดดีทำดี อ่า ไปใช้คนกันที่นับหน้าถือตา อ่า แต่บัดที่นี่ <laughs> ไอ้หัวล้านเนี่ย มันไปแซะ มันไปปั่น วงเสียงอีสานเนาะ เออ คล้ายๆว่า เอ่อ กระแสลงอหย่างเกี่ยว อ่า เหมือนว่า ผู้ละเว้าไปถึงคุณฝนนำเนี่ยอืมเรื่องคุณฝนลงจากอ่าวงเสียงอีสานเนี่ยสิไหมค่ะเออรวมถึงแกพูดเอ่อ แต่แม่ก็ไปฟังแล้วแต่แม่ก็จำไม่ค่อยได้ แต่รู้ว่าเกี่ยวกับเพลง เออเกี่ยวกับเพลงบางเพลงที่เขาตัดออกอืมแต่เพลงนี้ก็เหมือนแกเคยแต่ง แต่แต่งให้แม่นกน้อยเพิ่นก็ซื้ออะล่ะเขาก็ซื้อเขาจะเล่นเพลงไหนก็ได้ เพราะเพลงมันอยู่ในลิขสิทธิ์ของเขาหมดแล้ว เขาซื้อขาดมาแล้วสิแม่ค่ะ อืม อันนี้เราไปแซะไปปั่นเขาว่าเขาขาลงเอียงนี่ล่ะ <laughs> ประมาณนี้ เออเอาฟังซำนี้คือเราฟังแค่แม่นกน้อยระบายเนี่ยเพิ่นโต้กลับนี่ก็ก็พอจะอ่านออกใช่ไหมว่าแม่นกน้อยแกไม่พอใจ อะไร แต่แม่บอกให้เลยว่า ไอ้คู่หัวล้านนั่นแหละที่มาแซะอีหลาเฮาน่ะเออสเปะสปะแล้วไปทุกทีตัวแดนตอนนี้ เอฟ ซี อ่าเสียงอีสานด่าเละ ตอนนี้กำไง อืม อยู่ซื่อๆบ่เป็น มาแซะอีหลามาว่าอีหลาจังสั่นจังซี่ สุดท้ายแล้วเป็นไง โดนยำแล้วค่ะพี่น้องค่ะกรรมมันไม่ไปไหนหรอก อืม ปลูกพริกก็ได้กินพริกค่ะ ไม่มีใครปลูกพริกแล้วสิได้กินมะเขือเด้อ อืม นะคะ แล้วก็ส่วนประเด็นอ่าบางคนเขาก็รู้กันไปแล้วแหละ แต่ช่องแม่ยังไม่ได้พูดถึงไง แม่ก็จะพูดถึงว่าทำไมคุณ ฝนธนะ จึงได้ลง ว่าได้ไปกับวงเสียงอีสาน อืม ต้องยอมรับว่าเมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย คุณฝนเนี่ยเป็นศิลปินเบอร์หนึ่งอีกท่านหนึ่งที่ค่าตัวแพงที่สุด นั่นคือต่อคืนก็แสนสอง อืม แต่อย่างว่าแหละ คนเรามันก็มีขึ้นมีลง อืม ขึ้นก็อย่าเหลิงลงก็อย่าท้อ อืม บัดที่นี่เพิ่นก็มาอยู่กับแม่นกน้อย เออ เพิ่นสัญญากันไว้ละสิมาซอยกันจังซี่ไหมคะ ทีนี้ก็จากค่าตัวหนึ่งหนึ่งแสนสองค่ะ อืม หนึ่งแสนสอง แล้วก็เหมือนแกก็ยอมลดนั่นแหละ ยอมลดค่าตัวตัวเองคืนละแสนสองเหลือแค่หลักหมื่น เหลือแค่หลักหมื่นสุดท้ายก็ เหมือนอาจารย์เอรับงานสามสามแสนกว่าใช่ไหมแล้วบุคลากรคนในองค์กรเขาก็มันก็ไม่น้อย ทีนี้พอมาแบ่งค่าตัวแล้วมันมันมันไม่พอ มันไม่พอก็ต้องไปตัดอ่าไปตัดคนที่ค่าตัวแพงที่สุดออก แต่ก่อนหน้านี้เขาอาจจะเจรจากันแต่อาจจะไม่ตกลง ก็คือไม่ได้ไปต่อ ที่เขาบอกว่าถ้าใครจะเอาคุณฝนไปก็ต้องบวกค่าตัวเพิ่มใช่ไหมคะอืม เพราะว่าแต่อาจารย์เอท่านก็พูดไว้ว่า การที่จะยุติคุณฝนไม่ได้ไปต่อนี่ก็คือว่าในสัญญาเขาไม่ได้ระบุอ่าในสัญญาไม่ได้ระบุว่าทุกงานจะต้องมีคุณฝนนะแบบนี้ค่ะเออแต่ถ้าเขาระบุเป็นไปได้คุณฝนจังไหนก็ต้องไปต่อเออค่าตัวน้อยก็ต้องเอา ทีนี้เขาไม่ได้ระบุอาจารย์เอก็เลยว่าบ่บ่ได้ไปต่อแบบค่าตัวแพงเขารับไม่ไหวเออประมาณนี้ ส่วนว่าเออนี่แหละ อาจารย์หัวล้านนี่แหละเออมาว่าวงเสียงอีสานว่า กระแสไม่มีกระแสตกอะไรก็ว่าไป แล้วแกก็พูดต่อว่า แม่ก็ไปฟังแกพูดนะ เดี๋ยวว่างๆแม่จะเปิดให้ฟัง เอ่อ พูดประมาณว่า ต่อไปเสียงอีสานเนี่ยจะตัดตัดคนที่ค่าตัวแพง คนต่อไปอาจจะเป็นไอ้ปอยฝ่ายก็ได้ระวังสิ นี่แหละทำให้แม่น้องน้อยโกรธเออ ว่ามาปั่นทำไมเออคุณมีสิทธิ์อะไรมาปั่น เออ ประมาณนี้ล่ะ อืม ต่างคนต่างอยู่แล้วว่ะแม่น้องน้อยก็ได้เนาะอืมแล้วก็ แล้วก็ทีนี้นั่นแหละแม่นกน้อยว่าจะมาปั่นเพื่ออะไร ถ้าคิดว่ามีความรู้สึกที่ดีต่อกัน สมัยพอหลอดยังอยู่ระหว่างสิเออแต่เราก็อยากสิให้อาจารย์เอขึ้นมามาพูดให้ให้เขารู้บ้างว่า ทางนี้ก็ไม่ได้พอใจในสิ่งที่คุณพูดเข้ามาแซะเขา คิดว่าเป็นครูบาอาจารย์นักแต่งเพลงแล้วคิดจะแซะคิดจะเว้าหยังกับเว้าตี้แล้วก็สิประมาณนี้ล่ะเรื่องเรื่องนี้นะคะ ประเด็นที่คุณสายเอ่อคุณฝนบ่ได้ไปต่อกับวงเสียงอีสาน ก็เหตุผลประมาณนี้คือค่าตัวมันไม่พอ อืม คือคนมันเยอะไง เพราะว่าต้องยอมรับ วงเหมือนวง วงแต่ละวงนะ พระเอกนางเอกค่าตัวหลักพันสองพันแค่นั้นเอง อืม แต่ เหมือนอีลาเนี่ย ก็ค่าตัวประมาณนั้นนะทุกคน เออ เพราะแต่น้องอ่ะโชคดีกว่าคนอื่นตรงที่ว่าน้องได้ทิปเยอะ เอออีหลาของเฮานะประมาณนี้ล่ะ แต่ทางโน้นอ่ะ เขาก็ไม่ได้มีทิปไม่มีมาลัยเหมือนน้องไง มันก็ต้องค่าตัวล้วนๆทีนี้ วงไม่ไหวเขาก็ต้อง ให้ให้ให้พักก่อน อืม เพราะว่า มัน save ไปได้ตั้งหมื่นหนึ่งอ่ะยังยังไปแบ่งให้ได้หลายคนก็ยังจะเหลือบ้างวันนี้นะ เออโอเค ทุกคนประเด็นนี้ก็เอาแค่นี้เนาะเขาแม่ก็อยากจะมาพูดให้ฟังแหละว่า ไอ้หัวล้านน่ะแซะเขาไปทั่วสุดท้ายและกรรมก็นำสนองโดนแม่นกน้อยด่า โอเค ทุกคนสวัสดีจ้ะ